นี่เลี้ยงอาร์ทิเมียนะครับให้กลายเป็นไรทะเลนะใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าไรทะเลหรืออาร์ทิเมียนะครับสามารถเพาะเลี้ยงได้นะอยู่ที่ต่างจังหวัดนะไม่มีไรทะเลสดเราก็สามารถเลี้ยงเองได้ นะเลี้ยงไรทะเลขึ้นมาเองนะจากไข่ตัวนี้นะครับจากไข่อาร์ทิเมียนะครับเลี้ยงประมาณ ยี่สิบ วันก็โตเต็มวัยนะน้ำที่ไม่มีคลอรีนนะ นะใส่น้ำที่ไม่มีคลอรีน นะครับใส่เกลือนะครับนะเกลือนะครับความเค็มประมาณ ยี่สิบ พี พี ที นะครับเราใส่เราจะใส่ประมาณหนึ่งช้อน นะประมาณนี้นะนะประมาณนี้ไม่ต้องเค็มมากนะครับการฟักไข่อาร์ทิเมียไม่ต้องเค็มมากนะแค่แค่ ยี่สิบ พี พี ที พอนี่นะครับใส่ใส่เกลือแค่นี้แล้วก็ใส่ไข่อาร์ทิเมียครับ นะใช้เวลาฟักประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมง นี่ก็ใส่ลงไปเลยครับแล้วก็เสียบปลั๊ก นี่ เราก็จะปล่อยนะครับปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมงมาดูดิว่า มันฟักเยอะขนาดไหนนะครับยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับวันนี้ตอนนี้นะครับน่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการฟัก ใช้เวลาฟักประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันนะว่าอาร์ทิเมียเราจะฟักเป็นตัว ดีขนาดไหนนะครับอาร์ทิเมียจะฟักดีขนาดไหน นี่ไม่ถึงสามสิบหกชั่วโมงนะ ตัวนี้นะครับอาร์ทิเมียตัวนี้ นะไม่ถึงสามสิบหกชั่วโมง โอ้โหเยอะแยะเลยครับทุกคน นะเยอะแยะเลย นะครับอาร์ทิเมียเดี๋ยวเราจะนำไปเลี้ยง เดี๋ยวเราจะนำไปเลี้ยงกัน บ่อนี้นะครับบ่อนี้ประมาณ นะสี่สิบลิตรนะครับน่าจะอยู่ประมาณสี่สิบลิตรนะเดี๋ยวเราจะใส่เกลือประมาณสี่กิโลนี่ ใส่เกลือแบบนี้นะครับใส่ครั้งเดียวนะครับใส่แค่ครั้งเดียวครั้งแรก ใส่ไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวน้ำใส่กันนะพอแล้วส่วนอาร์ทิเมียเดี๋ยวรอรอให้มันแยกชั้นก่อนอ่านี่นะเราจะใช้สายยางอย่างนี้นะครับสายยางอย่างเงี้ย นะเมื่อเราปล่อยแล้วเดี๋ยวผมจะให้อาหารนะครับเดี๋ยวผมจะให้อาหารนะอาหารเราผสมใส่ถังไว้นี่ ผมใช้เยอะนะครับผมใช้เยอะผมก็เลยผสมไว้เยอะ อ่าเปิดไม่ออกอีก นะเนี่ยอาหารของเรา เนี่ยอาหารของเรานะผสมใส่ถังไว้ เดี๋ยวจะเอาไปให้อาร์ทิเมียกินนะครั้งแรกนะครับที่ปล่อยปุ๊บเราต้องให้อาหารเลย นี่ นะอันนี้อาร์ทิเมียค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะผมก็เลยจำเป็นจะต้องให้มันเยอะหน่อยนี่ครับเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราปล่อยนะให้อาหารเสร็จแล้วก็ปล่อยเลยครับ อาหารทำจากอะไรนะครับเป็นสูตรของทางร้านนะครับอาหารเป็นสูตรของทางร้าน ใครที่สนใจอยากจะได้อาหารไปเลี้ยงนะครับก็ สามารถสั่งซื้อไปได้เนี่ยคือการเลี้ยงอาร์ทิเมียแบบง่ายๆนะเราจะเลี้ยงแบบนี้แหละนะครับ หลังจากฟักแล้วไม่ต้องเป่าออกซิเจนใช่ไหมครับถูกต้องครับหลังจากฟักแล้วนะครับปล่อยแบบนี้เลยนะปล่อยแบบนี้เลยให้อาหารแล้วปล่อยแบบนี้นะ ให้ดูนะครับเนี่ยส้มๆเนี่ยคือตัวอาร์ทิเมียทั้งนั้นเลยนะนี่คืออาร์ทิเมียทั้งนั้นเลยเนี่ยคือตัวเต็มวัยของไรทะเลนะจะเป็นแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมอาร์ทิเมียนะแรกเกิดก็มีนะเนี่ยคือแรกเกิด นะมันจะออกลูกเป็นตัวนะเหมือนไรทะเลเออเหมือนไรแดง นี่ครับนี่อาหาร อาหารอะไรเลี้ยงครับตัวนี้ครับเป็นอาหารเลี้ยงไร three in one นะครับอาหารเลี้ยงไร three in one นะที่เลี้ยงได้แม้กระทั่งไรแดงไรนางฟ้าแล้วก็ไรทะเลนะครับตามโลโก้นี้เลยนะครับตามโลโก้นี้เลยนะที่ที่ใช้เลี้ยงก็คืออาหารตัวนี้